ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ยามนี้เจียงซือจิงค่อนข้างอยากรู้เห็นเกี่ยวกับน้ำจากบ่อเทพพิพรังสังสรรค์อย่างที่สุดเพราะว่านางรู้สึกคุ้นเคยกับกลิ่นอายของมันอยู่ไม่น้อยแต่ยังมีบางอย่างที่ทำให้นางรู้สึกแปลกๆน้ำนี้สามารถดื่มได้หรือไม่ ข้าอยากจะลองชิมมันดู เจียงซือจิงกล่าว แน่นอน เฉินเซี่ยงกล่าวตอบเดิมที่เขาดื่มมันอยู่บ่อยๆเพราะมันเป็นน้ำที่ให้ความสดชื่นได้ดีทีเดียว เจียงซือจิงจิบน้ำในขวดครั้นจึงขมวดคิ้วเริ่มทำการกลั่นย่อยพลังจากน้ำเทพพิพรังสังสรรค์เพื่อพิจารณาถึงความแตกต่างกับพลังมหาพิภพของนาง เพียงไม่นานนางก็ได้ค้นพบว่าพลังจากน้ำเทพพิพรังสังสรรค์สามารถผสมผสานเข้ากับอำนาจพลังมหาพิภพแถมยังช่วยส่งเสริมความแข็งแกร่งให้กับเส้นชีพจรกฎพลังเต๋าของนางเสียอย่างนั้น พลังชนิดนี้เป็นอย่างไรกันแน่ มันช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับเส้นชีพจรกฎพลังของข้าได้ เจียงซือจิงอุทานด้วยความประหลาดใจมันเป็นพลังที่มีความคล้ายคลึงกับกฎพลังมหาพิภพของข้าแม้เส้นชีพจรกฎพลังเต๋าจะไม่สามารถดูดซับพลังได้โดยตรงแต่มันเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับกฎพลังในเส้นชีพพลังได้จริงๆจริงหรือนี่ เฉินเซี่ยงไม่เคยคาดคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้มาก่อนหลังจากนั้นเขาก็นำน้ำจากบ่อเทพพิพรังสังสรรค์ที่มีความเข้มข้นกว่าเดิมออกมาส่งให้กับนางคราวนี้มีพลังคุณลักษณะดังกล่าวอยู่หนาแน่นกว่าเดิมท่านลองใช้มันส่งเสริมความแข็งแกร่งให้กับเส้นชีพจรกฎพลังเต๋าดูก่อน ขอบคุณมาก เดิมทีนางคิดว่าน้ำที่เฉินเซี่ยงนำออกมาเป็นสิ่งที่มีค่าจึงไม่คิดว่าเฉินเซี่ยงจะมีน้ำชนิดนี้เป็นจำนวนมาก ไม่จำเป็นต้องสุภาพเฉินเซี่ยงกล่าวเขาคาดหวังให้เจียงซือจิงจะได้รับการส่งเสริมจากน้ำเทพพิพรังสังสรรค์เพราะเมื่อถึงเวลานั้นนางจะสามารถเร่งการเจริญเติบโตของสมุนไพรได้รวดเร็วขึ้น เจียงซือจิงดื่มน้ำเทพพิพรังสังสรรค์ลงไปแล้วจึงเริ่มการบ่มเพาะพลังในห้องลับซึ่งนางไม่สนใจเกี่ยวกับประเด็นที่ว่ายามนี้นางกำลังอยู่ในห้องลับกับเฉินเซี่ยงเพียง2 ต่อ 2เฉินเซี่ยงหลับตาลงเช่นกันเขาสร้างร่างแยกพร้อมส่งเข้าไปในพระราชวังหยกโดยที่ใช้ร่างกายเพาะปลูกสมุนไพรเพื่อเตรียมพร้อมต่อการปรุงเม็ดยาจินหยวนจำนวนมาก ไม่รู้ว่าค่าการใช้สกัดกลั่นดวงจิตกับเตาเทพพิพรังสรรค์จะสามารถทำได้อย่างรวดเร็วหรือไม่ แต่คิดว่ามันสมควรได้รับ4เม็ดยาต่อ1เตา เฉินเซี่ยงนำเตาเทพพิพรังสังสรรค์ออกมาตั้งเขาวางสมุนไพรส่วนผสมลงไปในเตาปรุงยาก่อนจะใช้คู่ดวงตาจดจ้องไปที่สมุนไพร หลังจากนั้นเขาได้เพ่งสมาธิถึงขั้นตอนการปรุงยาทันใดนั้นดวงตาของเขาจึงปลดปล่อยเปลวเพลิงเข้าสกัดกลั่นซึ่งเปลวเพลิงที่ปะทุขึ้นมาจากอำนาจพลังที่ผลักดันผ่านประตูพลังทั้ง10ชั้น เมื่อเปลวเพลิงพุ่งเข้าสู่เตาเทพพิพรังสรรค์สมุนไพรในนั้นจึงกลายเป็นก้อนกลุ่มพลังสมุนไพรก่อนจะควบแน่นและแบ่งตัวเป็น4ก้อนกลุ่มท้ายที่สุดมันก็ค่อยๆควบแน่นเป็นเม็ดยา ยังช้าอยู่เล็กน้อย เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นยามนี้เขามองเห็นว่าเม็ดยาจินหยวนเพิ่งจะควบแน่นตัวขึ้นมาได้สำเร็จ ทักษะสกัดกลั่นดวงจิตของเขาเป็นการปลดปล่อยเปลวเพลิงจากดวงตาเพื่อสกัดกลั่นหลักการของมันก็คือการใช้สัมผัสศักดิ์สิทธิ์และเปลวเพลิงเพื่อกลั่นปรุงยาตามความปรารถนาเมื่อจิตใจของเขานึกคิดถึงขั้นตอนการปรุงยาเปลวเพลิงและสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ก็จะขับเคลื่อนร่วมกันไปตามขั้นตอนนั้นๆและในครั้งอดีตเขาสามารถใช้สกัดกลั่นดวงจิตกลั่นปรุงเม็ดยาให้เสร็จสิ้นได้ในฉับพลันแต่ด้วยเม็ดยาจินหยวนเป็นเม็ดยาชั้นเต๋าสวรรค์ที่มีความยากในการกลั่นปรุงมากกว่า จึงส่งผลให้การขับเคลื่อนสกัดกลั่นดวงจิตมีความเร็วลดลง แต่ถึงกระนั้นมันก็ช้ากว่าเดิมเพียงไม่กี่อึดใจเท่านั้น มันใช้พลังทางจิตวิญญาณไปเป็นจำนวนมากแต่ไม่ถือเป็นปัญหาแต่อย่างใดพักสายตาเพียงครู่เดียวก็จะฟื้นฟูได้เฉินเซี่ยงหลับตาลงพร้อมเงยหน้าขึ้นสูดหายใจยาว หากว่าใช้ทักษะหมื่นเตาปรุงยาจะผลิตเม็ดยาได้รวดเร็วกว่านี้จู่ๆเฉินเซี่ยงก็ได้ความคิดยามนี้เขาลืมตามองดูห้องลับปรุงยาทำให้คิดขึ้นว่ามันคับแคบเกินไปที่สำคัญเจียงซือจิงยังคงนั่งบ่มเพาะพลังอยู่ในนี้ และแล้วเจียงซือเหมยก็กลับมาพร้อมสมุนไพรส่วนผสมเม็ดจินหยวน100 ชุด เฉินเซี่ยงเรามาทำข้อตกลงเรื่องผลกำไรกันก่อน การปรุงเม็ดยาจินหยวน1เตาของเจ้าจะสามารถขายได้100ผลึกเต๋าหักต้นทุนสมุนไพรไป20ก็จะเหลือ80ผลึกเต๋า เจ้าจะได้รับส่วนแบ่งเป็น60ผลึกเต๋าส่วน20ผลึกเต๋าจะเป็นค่ากับน้องสาว เพราะที่นี่เป็นร้านขายยาของข้าอีกทั้งข้ากับน้องสาวต้องรับผิดชอบการขายเม็ดยามิฉะนั้นเจ้าจะต้องเสียเวลาในการขายเม็ดยาด้วยตัวเองเจียงซือเหมยกล่าว การแบ่งสรรปันส่วนผลกำไรในครั้งนี้สร้างความประหลาดใจให้แก่เขาอยู่ไม่น้อยเพราะเขาไม่นึกมาก่อนว่าเจียงซือเหมยจะยกส่วนแบ่งให้เขามากมายขนาดนี้ ต้องทราบด้วยว่าก่อนหน้านี้เขาเคยเปิดร้านขายเม็ดยาด้วยตัวเองทำให้เขารู้ดีกว่าการขายเม็ดยาจะต้องทำการโฆษณาซึ่งมันเป็นเรื่องที่ยุ่งยากดังนั้นการปรุงเม็ดยา1เตาที่ได้รับผลึกเตา60ชิ้นย่อมถือเป็นเรื่องดีอย่างยิ่ง เจ้านายท่านซื้อสมุนไพรเหล่านี้มาอย่างนั้นหรือ เฉินเซี่ยงกล่าวถาม ใช่แต่ตอนนี้สมุนไพรส่วนผสมเม็ดยาจินหยวนเริ่มขาดตลาด ดังนั้นในอนาคตเม็ดยาจินหยวนจะมีราคาสูงขึ้น เมื่อถึงเวลานั้นพวกเราจะตกลงเรื่องส่วนแบ่งกันอีกครั้งเจ้าไม่ต้องกังวลว่าจะถูกเอาเปรียบเพราะข้าไม่ใช่คนอย่างนั้นเจียงซือเหมยกล่าวด้วยถ้อยคำจริงจัง เจ้านายข้ามีสมุนไพรส่วนผสมจินหยวนเป็นจำนวนมาก หลังจากนี้ท่านไม่จำเป็นต้องไปหาซื้อจากคนอื่นเฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นหรือจะเอาแบบนี้ใช้สมุนไพรของข้ากลั่นปรุงยาผลกำไรข้าจะรับไว้70ส่วนท่านก็รับไป30ตกลงหรือไม่ ตกลง เจียงซือเหมยพยักหน้าตอบ เฉินเซี่ยงสามารถคาดเดาได้ว่าหญิงสาวอารมณ์ร้อนอย่างเจียงซือเหมยย่อมไม่อดทนกลั่นปรุงยาอย่างต่อเนื่องได้นานนัก โดยเฉพาะการเก็บตัวกลั่นปรุงยาที่ต้องใช้เวลาเป็นปีๆแน่นอนว่าเลิ่งยู่หลานและหลงเสวี่ยอีก็เป็นเช่นเดียวกันหากไม่ใช่ทางเลือกสุดท้ายจริงๆพวกนางก็จะไม่เก็บตัวบ่มเพาะในห้องลับเป็นเวลานานๆ ปัจจุบันเจียงซือเหมยมอบหมายหน้าที่กลั่นปรุงยาให้เฉินเซี่ยงส่วนนางจะรับผิดชอบเพียงการซื้อขายเม็ดยาเท่านั้นแม้จะได้รับส่วนแบ่งที่น้อยกว่าเฉินเซี่ยงแต่มันถือเป็นผลกำไรที่ไม่น้อยเลยจริงๆเพราะว่านางไม่จำเป็นต้องลงมือกลั่นปรุงยาด้วยตัวเอง เป็นที่แน่นอนว่าการขายเม็ดยาจินหยวนชนิดเดียวย่อมไม่เพียงพอ เจียงซือเหมยกล่าวขึ้นพวกเราต้องหาเม็ดยาที่ทำกำไรได้มากกว่านี้การปรุงเม็ดยาจินหยวนไม่คุ้มค่ากับเวลาที่ใช้ในการกลั่นปรุงเนื่องจากมันมีผลกำไรน้อยการขายเม็ดยาจินหยวนเป็นเป้าหมายเบื้องต้นเท่านั้นพวกเราจะต้องรวบรวมผลึกเต๋าให้เพียงพอที่จะซื้อสมุนไพรล้ำค่าหลังจากนั้นจะให้น้องสาวข้าเพาะปลูกมันเพื่อเพิ่มจำนวนเมื่อถึงเวลานั้นพวกเราจะกอบโกยผลกำไรได้มากขึ้น เฉินเซี่ยงยิ้มขึ้นข้าเห็นด้วย ตอนนี้ข้าจะกลั่นปรุงสมุนไพรส่วนผสมให้หมด100ชุดเสียก่อนหลังจากนั้นจะเป็นการกลั่นปรุงด้วยสมุนไพรของข้าพวกเราจะแบ่งผลกำไรกัน70 ต่อ 30ตกลง เจียงซือเหมยมองไปยังเจียงซือจิงก่อนจะกล่าวถามขึ้นว่านางกำลังทำอะไรอยู่ นางกำลังบ่มเพาะพลังข้ามอบน้ำเทพพิพรังสังสรรค์ให้นางดื่มซึ่งนางบอกว่ามันสามารถส่งเสริมความแข็งแกร่งให้กดพลังมหาเต๋าได้นับว่าไม่ใช่ปัญหาสำหรับข้าหากนางจะทำการบ่มเพาะพลังอยู่ที่นี่เฉินเซี่ยงกล่าว เข้าใจแล้วเจ้าทำการกลั่นปรุงยาไปก่อนส่วนข้าจะทำการโฆษณาเม็ดยาจินหยวนพวกเราจะเริ่มขายเม็ดยาจินหยวนในอีก3ข้างหน้ากล่าวจบนางก็เดินออกจากห้องรับปรุงยา ใน3วันนี้ข้าจะต้องกลั่นปรุงเม็ดยา100เตา เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นพร้อมกับมองไปยังกองสมุนไพรที่วางอยู่เขาคิดว่า1ชั่วยามจะสามารถกลั่นปรุงได้ทั้งหมด4เตา1วันกลั่นปรุงยา9ชั่วยามนอนพักผ่อน3ชั่วยามทั้งหมดจะปรุงยาได้36เตาต่อ1วันดังนั้น3วันย่อมเพียงพอต่อการปรุงยาด้วยสมุนไพรส่วนผสม100ชุดหลังจากกำหนดเป้าหมายได้ชัดเจนเขาก็เริ่มทำการกลั่นปรุงยาทันที ในยามนี้เขาเลือกใช้สกัดกลั่นดวงจิตที่มีความเร็วสูง ดังนั้นเขาย่อมทำสำเร็จตามเป้าหมายได้ทันเวลา เจียงซือจิงยังคงนั่งนิ่งเห็นได้ชัดว่านางมุ่งมั่นในการบ่มเพาะพลังอย่างยิ่งแม้ว่าห้องรับปรุงยาจะมีความร้อนสูงแต่นางก็สามารถอดทนได้ ผ่านไป3วันเฉินเซี่ยงก็เสร็จสิ้นการปรุงยาด้วยสมุนไพรส่วนผสม100ชุดพร้อมกับได้รับเม็ดยามาทั้งหมด400เม็ด400 เม็ดขายได้ 10,000 ผลึกเต๋าหักต้นทุนค่าสมุนไพร 2,000 ผลึกเต๋าก็จะเหลือ 8,000 แต่ข้าจะได้รับส่วนแบ่ง 6,000 เท่านั้นเฉินเซี่ยงรู้สึกว่าผลกำไรที่ได้รับไม่คุ้มค่ากับการปรุงยาอย่างหนักเป็นเวลา3วัน เมื่อได้ยินคำของเฉินเซี่ยงเจียงซือจิงก็ลืมตาขึ้นพร้อมกล่าวด้วยรอยยิ้มว่าสำหรับการได้รับเงิน 6,000 ผลึกเต๋าภายใน3วันย่อมถือเป็นการทำเงินได้ง่ายๆเจ้าสมควรรู้ว่าการออกล่าอสูรร้ายมังกรจะต้องเสี่ยงอันตรายอีกทั้งยังต้องออกเดินทางไปกับกลุ่มคณะซึ่งไม่มีใครรู้ว่าจะได้กลับมาเมื่อไหร่ยิ่งไปกว่านั้นกลุ่มคณะเล็กๆมักล่าอสูรร้ายมังกรได้เพียงเดือนละ1ตัวเท่านั้น เจียงซือจิงอาศัยอยู่ที่นี่โดยเติบโตมาตั้งแต่วัยเด็กทำให้นางรู้เรื่องต่างๆเป็นอย่างดี ดังนั้นนางจึงคิดว่ารายได้ที่เฉินเซี่ยงได้รับนั้นมีความรวดเร็วและเป็นตัวเงินที่ไม่น้อยโดยเฉพาะผู้ที่มีหลักฐานพลังในระดับต่ำเช่นนี้ ร้ายกาจเกินไปแล้วเพียงแค่3วันก็สามารถกลั่นปรุงเม็ดยาได้100เตา เจียงซือจิงกล่าวแม้นางจะหลับตาลงในครั้งที่บ่มเพาะพลังแต่นางก็สามารถรับรู้ถึงความผิดปกติในการปรุงยาของเฉินเซี่ยงได้และเมื่อนางพบว่าเฉินเซี่ยงใช้พลังจากดวงตาเพื่อทำการสกัดกลั่นนางก็ตกตะลึงอย่างที่สุด และในภายหลังนางเห็นว่าเฉินเซี่ยงสามารถกลั่นปรุงยาได้100เตาก็ทำให้นางเริ่มคุ้นชินกับความพิเศษของเฉินเซี่ยงมากขึ้น พวกเราไปหาพี่สาวท่านกันเถอะ เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นหลังจากนั้นเขาก็เดินออกมาจากห้องลับพร้อมกับเจียงซือจิง เจ้ากลั่นปรุงเม็ดยาได้กี่เม็ดหรือ เจียงซือเหมยกล่าวถามนางกำลังจัดแจงสิ่งต่างๆเกี่ยวกับการขายเม็ดยาอยู่โดยจะเปิดประตูร้านขายยาทันทีที่ท้องฟ้าสว่างขึ้น ข้ากลั่นปรุงสมุนไพรที่ท่านทิ้งไว้จนหมดแล้ว เฉินเซี่ยงกล่าวยิ้มยิ้ม เป็นเรื่องจริงใช่ไหม เจียงซือเหมยรีบเปิดกล่องหยกที่เฉินเซี่ยงส่งมอบครั้นแล้วนางก็ต้องสูดหายใจลึก สุดยอด เจียงซือเหมยอุทานขึ้นยกย่องก่อนจะยิ้มพยักหน้าให้กับเฉินเซี่ยงด้วยทักษะการปรุงยาที่แข็งแกร่งของเจ้าหากจะกลั่นปรุงเม็ดยาจินหยวนแบบนี้ไปเรื่อยๆก็สมควรเป็นเรื่องที่ไม่คุ้มค่ากับเวลา ท่านพี่เฉินเซี่ยงมีคุณสมบัติเหมาะสมกับการเป็นเจ้านายอย่างแท้จริง เจียงซือจิงกล่าวด้วยรอยยิ้มยินดี แน่นอนว่าเขาเหมาะสมเป็นเจ้านายส่วนพวกคนเฒ่าคนแก่ที่เคยทำงานให้ข้าไม่คู่ควรที่จะขัดรองเท้าให้กับเขาเลยด้วยซ้ำเจียงซือเหมยกล่าวพลางตบไหล่ของเฉินเซี่ยงก่อนอื่นข้าจะเปิดร้านขายเม็ดยาตอนนี้เจ้าพักผ่อนได้ข้าจัดเตรียมห้องไว้ทางนั้นแล้ว เฉินเซี่ยงอ้าปากหาวก่อนจะกล่าวด้วยรอยยิ้มว่าตอนนี้ข้ายังไม่รู้สึกเหนื่อยอย่างไรนักข้าตั้งใจว่าจะเริ่มกลั่นปรุงเม็ดยาจินหยวนด้วยสมุนไพรของข้าแน่นอนว่าข้าเร่งด่วนที่จะฝึกฝนกดพลังในเส้นชีพจรกดพลังเต๋าแต่ตอนนี้ยังขาดแคลนผลึกเต๋าเป็นจำนวนมาก จริงด้วยตอนนี้เจ้ามีหลักฐานพลังค่อนข้างต่ำสมควรเร่งการบ่มเพาะฝึกฝนโดยเร็วเจียงซือเหมยพยักหน้าพลางกล่าว เฉินเซี่ยงกลับเข้ามาในห้องลับก่อนจะเริ่มการกลั่นปรุงเม็ดยาจินหยวนอย่างต่อเนื่อง เวลาผ่านพ้นไป1เดือนเขาปรุงเม็ดยาจินหยวนได้ทั้งหมด 4,000 เม็ดยิ่งไปกว่านั้นมันเป็นการกลั่นปรุงด้วยสมุนไพรส่วนผสมของตนเองทำให้เขาได้ผลกำไรมากกว่าเดิม ทั้งหมด 120,000 ผลึกเต๋าเจ้ารับไป 84,000 ผลึกเต๋า ส่วนที่เหลือจะเป็นของข้ากับน้องสาวเจียงซือเหมยกล่าวด้วยรอยยิ้มยินดีแม้ว่าส่วนแบ่งของนางจะไม่มากเหมือนกับเฉินเซี่ยงแต่มันก็ทำให้นางมีความสุขไม่น้อยเพราะเดือนนี้นางได้รับผลึกเต๋าเกือบจะ 20,000 ชิ้น แน่นอนว่าเฉินเซี่ยงรู้สึกชื่นชมในความสามารถของเจียงซือเหมยเพราะนางขายเม็ดยาจินหยวน 4,000 เม็ดได้จนหมดภายในวันเดียวเท่านั้น ก่อนหน้านี้เม็ดยาจินหยวนมีราคา 25 ผลึกเต๋าต่อ 1 เม็ดยาแต่ปัจจุบันมันมีราคาสูงขึ้นเป็น 30 ผลึกเต๋าต่อ 1 เม็ดยา 80,000 ผลึกเต๋าสามารถแลกเปลี่ยนมุกกดพลังอัคคีเพลิงได้เพียง8ดวงเท่านั้นเฉินเซี่ยงถอนหายใจตอนนี้ข้าจำเป็นต้องใช้มุกพลังตั้ง100ดวงเฮ้ออะ อันที่จริงแล้วจากจำนวนผลึกเต๋าที่เจ้าได้รับต่อเดือนภายใน1ปีเจ้าจะสามารถรวบรวมมุกกดพลังและบ่มเพาะเส้นชีพจรกดพลังเต๋าได้1ตำแหน่งดังนั้นเจ้าจะทะลวงสู่ขอบเขตเต๋าเทวะระดับ10ภายในเวลาไม่เกิน10ปีเจียงซือจิงกล่าว ถูกต้องมีน้อยคนจะสามารถหาเงินได้ 80,000 ผลึกเต๋าต่อ1เดือน ดังนั้นเจ้าจะถือเป็นอันธพาลน้อยที่มีความมั่งคั่งอย่างยิ่ง แน่นอนว่าการขายเม็ดยาจินหยวนจำนวนมากย่อมทำให้พวกเราถูกเพ่งเล็งแต่ไม่ต้องกังวลจนเกินไปแม้ว่าหลายคนจะรู้สึกอิจฉาแต่จะไม่มีใครกล้าทำสิ่งใดที่รุนแรงเกินไปเจียงซือเหมยกล่าวขึ้นยามนี้นางยืนกอดอกโดยปรากฏสีหน้าสุขุมเห็นชัดว่านางมีปัญหาบางอย่างที่ทำให้ต้องหนักใจ เจ้านายมีเรื่องที่ทำให้ไม่สบายใจอย่างนั้นหรือ หรือว่าการขายเม็ดยาจินหยวนทำให้เกิดปัญหา เฉินเซี่ยงถามขึ้น เจ้าสบายใจได้เรื่องนี้ข้าสามารถจัดการได้ด้วยตัวเองเจ้ากลั่นปรุงยาต่อไปเรื่อยๆก็พอนางกล่าวขึ้นก่อนจะเปลี่ยนสีหน้าเป็นยิ้มแย้มพร้อมกับตบแก้มของเฉินเซี่ยง เฉินเซี่ยงยังไม่รู้สึกสบายใจนักเพราะเจียงซือเหมยยังอยู่ในขอบเขตเต๋าเทวะระดับ10เท่านั้นและเมืองหมื่นเต๋าก็เต็มไปด้วยผู้เชี่ยวชาญในขอบเขตมหาเต๋า เจ้านายท่านลองกินเม็ดยาชนิดนี้ดูก่อนมันเป็นเม็ดยาที่ข้าเคยบอกว่าสรรพคุณช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับเส้นชีพจรกดพลังเต๋าเฉินเซี่ยงกล่าวข้าจะเรียกมันว่าเม็ดยาเส้นชีพจรเต๋ามันเป็นเม็ดยาชั้นเต๋าสวรรค์ระดับสูง ข้าจะทดลองมันเดี๋ยวนี้ เมื่อเจียงซือเหมยกลืนเม็ดยาสีแดงลงไปได้ไม่นานสีหน้าของนางก็เผยให้เห็นความรู้สึกยินดี สรรพคุณช่างล้ำเลิศอย่างยิ่งเดิมทีเส้นชีพจรกดพลังเต๋าทั้ง10ตำแหน่งของข้ามีหลักฐานที่ไม่มั่นคงส่งผลให้ข้าไม่สามารถทะลวงระดับสู่ขอบเขตมหาเต๋าได้แต่เม็ดยาของเจ้าช่วยแก้ปัญหาของข้าได้เจียงซือเหมยกล่าวขึ้นเจ้าเหลือมันอยู่เท่าไหร่ ข้ายินดีซื้อมันด้วยราคา500ผลึกเต๋าต่อ1เม็ด เม็ดยาชนิดนี้มีราคา500ผลึกเต๋าอย่างนั้นหรือ เฉินเซี่ยงค่อนประหลาดใจเล็กน้อยเพราะเม็ดยาเส้นชีพจรเต๋าไม่ได้มีความยากเย็นในการกลั่นปรุงอย่างไรนัก มันแทบไม่ต่างกับการปรุงเม็ดยาจินหยวนเลยด้วยซ้ำ แน่นอนการประเมินราคาของข้ามีความแม่นยำมากมันเหมาะสมกับราคานี้นางกล่าวขึ้น หากว่ามันให้การส่งเสริมแก่ท่านก็ไม่จำเป็นต้องสุภาพข้าจะมอบมันให้ฟรีๆเฉินเซี่ยงส่งมอบกล่องหยกที่บรรจุเม็ดยาเส้นชีพจรเต๋าจำนวนกว่า10เม็ดครั้นจึงกล่าวด้วยรอยยิ้มว่าเมื่อท่านก้าวเข้าสู่ขอบเขตมหาเต๋าได้ข้าจะสบายใจมากขึ้น จากนี้ไปพวกเราเป็นมิตรสหายกัน ดังนั้นไม่จำเป็นต้องเรียกข้าว่าเจ้านายอีกต่อไปเจ้าเรียกข้าว่า เหมยเหมยก็แล้วกัน เจียงซือเหมยกล่าวยิ้มยิ้มเห็นได้ชัดว่านางเป็นคนที่มีความซื่อตรงอย่างยิ่ง จริงสิการทะลวงระดับสู่ขอบเขตมหาเต๋าจำเป็นต้องใช้เม็ดยาจินหยวนใช่หรือไม่ เฉินเซี่ยงถามขึ้น ใช่ตอนนี้เส้นชีพจรกดพลังเต๋าของข้าได้ผสานแล้วแต่เม็ดยาจินหยวนที่กินลงไปยังไม่เพียงพอไม่รู้เหมือนกันว่าต้องกินอีกเท่าไรจึงควบแน่นจิตวิญญาณเทพสวรรค์ขึ้นมาได้เจียงซือจิงกล่าวขึ้นเมื่อนางเห็นว่าเฉินเซี่ยงและพี่สาวมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน นางก็รู้สึกยินดีอย่างยิ่ง เช่นนั้นข้าจะกลั่นปรุงเม็ดยาจินหยวนเพื่อให้พวกท่านได้บ่มเพาะจิตวิญญาณเทพสวรรค์และทะลวงระดับสู่ขอบเขตมหาเต๋ายามนี้เฉินเซี่ยงคิดว่าเม็ดยาจินหยวนที่ผ่านขั้นตอนแรงเสียดทานจะให้ผลสรรพคุณที่รุนแรงมากกว่าและจะเป็นประโยชน์ต่อการทะลวงระดับของพวกนาง ผ่านไป10วันเฉินเซี่ยงกลั่นเม็ดยาจินหยวนได้ทั้งหมด20เม็ดทั้งหมดเป็นเม็ดยาที่ผ่านขั้นตอนแรงเสียดทาน7ครั้งจึงถือได้ว่ามันเป็นเม็ดยาจินหยวนที่มีคุณภาพสูงมาก เขามอบเม็ดยาเหล่านั้นให้กับเจียงซือจิงและเจียงซือเหมยเพื่อให้พวกนางใช้ในการบ่มเพาะพลังและทำการทะลวงระดับ ในช่วง10ก่อนเจียงซือเหมยได้กินเม็ดยาเส้นชีพจรเต๋าทำให้เส้นชีพจรกดพลังเต๋าสามารถผสานกันได้ในที่สุดยามนี้นางพร้อมที่จะเริ่มการควบแน่นจิตวิญญาณเทพสวรรค์แล้วเช่นกันหลังจากที่ได้รับเม็ดยาจินหยวนจากเฉินเซี่ยงคู่พี่น้องฝาแฝดจึงเก็บตัวบ่มเพาะพลังในทันที ปัจจุบันข้าสามารถใช้สกัดกลั่นดวงจิตกลั่นปรุงเม็ดยาเส้นชีพจรเต๋าได้แล้วการปรุง1เตาจะได้รับ2เม็ดยา1ชั่วยามปรุงได้ทั้งหมด5เตา สรุปแล้วภายใน1วันข้าจะทำการกลั่นปรุงทั้งหมด8ชั่วยามและจะได้รับเม็ดยาทั้งหมด80เม็ดคิดเป็นเงินจะได้ 40,000 ผลึกเต๋า หลังจากเฉินเซี่ยงคำนวณเสร็จเขาก็คิดว่าผลลัพธ์เป็นที่น่าพอใจแม้จะต้องแบ่งผลกำไรให้หญิงงามทั้งสองแต่เขาก็ยังเหลือผลกำไรเป็นจำนวนมาก ยามนี้เขาไม่ได้วางแผนที่จะฝึกฝนกฎพลังที่หายากเพราะมันมีราคาสูงมากเกินไป ดังนั้นเขาจะรอให้ตนเองมีความแข็งแกร่งมากขึ้นเสียก่อนแล้วจึงตัดสินใจเรื่องนี้ในภายหลัง เมืองหมื่นเต๋ามีอาณาเขตกว้างใหญ่มากปัจจุบันเฉินเซี่ยงยังอยู่ที่รอบนอกของเมืองเท่านั้นหากว่าเขาอยู่ในย่านใจกลางเมืองที่มีผู้คนพลุกพล่านก็จะเป็นเรื่องง่ายในการรวบรวมผลึกเต๋ากฎพลังเหินนภาและกฎพลังมิติเป็นสิ่งที่ข้าต้องไขว่คว้ามาให้ได้เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นเขารู้สึกว่าการที่ไม่มีกฎพลังทั้งสองชนิดนี้จะทำให้เขาไม่สามารถใช้วิธีการต่างๆได้เหมือนแต่ก่อน 10 วันผ่านไปเฉินเซี่ยงกลั่นปรุงเม็ดยาเส้นชีพจรเต๋าได้ทั้งหมด800เม็ดยามนี้เขาส่งต่อมันให้กับเจียงซือเหมย เจียงซือเหมยและเจียงซือจิงได้ก้าวเข้าสู่ขอบเขตมหาเต๋าเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่งผลให้พวกนางมีความแข็งแกร่งมากขึ้น โดยเฉพาะเจียงซือจิงที่สามารถเพาะปลูกสมุนไพรได้อย่างรวดเร็วจนน่าตกใจซึ่งมันมีความเร็วมากกว่าการใช้บ่อเทพพิพรังสังสรรค์ของเฉินเซี่ยงเสียด้วยซ้ำ
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ